ครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาสอนวิธีนะครับ ติดตั้งโปรแกรม Aspire นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ให้ไปปิด อินเทอร์เน็ตเราก่อนครับ มาที่นี่นะครับ ปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้คือปิดแล้วนะครับ เดี๋ยว ลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ อันนี้คือปิดแล้วครับ ไม่เชื่อมต่อนะครับ ทีนี้เราก็มาที่ ไฟล์ติดตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน 9 นะครับ แต่ตอนนี้มันไป 10 แล้วล่ะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ให้โหลดกันนะครับ ตอนนี้มันอันนี้มัน ชิปออกมาแล้วนะครับ unzip ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธี unzip นะครับ พอเราโหลดตัวนี้มาได้นะครับ แล้วก็ extract หมายความว่า unzip ก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้ออกมานะครับ คงเข้าใจนะครับ ตัวนี้วิธีการง่ายๆเบื้องต้นนะครับ พอเราได้ตัวนี้มาแล้ว แล้วก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันก็จะมี อันนี้มาให้ครับ อันนี้เป็น patch มันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันเป็น crack นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านดูตัว Notepad มันหน่อยนะครับ Notepad เนี่ยนะครับ อันนี้ครับก็จะบอกว่าวิธีการติดตั้งนะครับ และเปิดใช้งานนะครับ ยกเลิกการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอันนี้คือเขาแนะนำมากที่สุดคือต้องปิดนะครับ ไม่งั้น โปรแกรมเขาจะจับได้ครับว่าเรากำลัง crack เขาอยู่ครับ แล้วก็ดึงข้อมูลและติดตั้งโปรแกรมนะครับ ติดตั้งทั่วไปนะครับ แล้วก็กดอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็จะมีในนี้นะครับ อัปเดตก็คือ อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำนะครับ อย่าเพิ่งพอติดตั้งเสร็จอย่าเพิ่งเปิดโปรแกรมนะครับ ให้คัดลอกไฟล์ crack นะครับ ไฟล์อยู่ในนี้นะครับ เอาไปวางไว้ที่ Program Files นะครับ แล้วก็ Aspire แล้วก็ 64 นะครับ ก็โอเค ถ้ามันมี โปรแกรมจับไวรัสเดี๋ยวก็ควรปิดนะครับ อันนี้เขาจะบอกเรานะครับ โอเค เราไปติดตั้งกันครับ นี่ครับ กดตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิกไปครับ กด Setup นะครับ Setup เลือกเป็นภาษาครับ เราใช้อังกฤษนะครับ กดโอเค กด next ครับ กด I agree ครับ กด next ครับ next ไปเรื่อยครับ install นะครับ รอนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้เป็น Windows 7 นะครับ Windows 10 ก็ทำเหมือนกันนะครับ อันนี้มันจะให้เรารันเลยใช่ไหมครับ เราอย่าเพิ่งรันนะครับ เราติ๊กออกก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเปิดโปรแกรม ติ๊กออก แล้วกด finish นะครับ มากดอัปเดตนะครับ ก็รอไปครับ อัปเดตก็ start รอครับ รอ จบครับ กดจบไป ทีนี้เรามา crack ครับ กดตัว crack นะครับ Ctrl A ครับ กด Ctrl A คือเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็ Copy ครับ เราก็ไปที่ ไดรฟ์ C ของเรานะครับ นะครับ เพื่อจะเอาตัว crack นี้ไปวางนะครับ ไดรฟ์ C นะครับ Program Files Program Files ตัวบนครับ นี่ครับ Aspire นะครับ 9.0 ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วก็มาที่ 64 ครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็วางครับ กด paste วางครับ Copy and Replace ก็คือกดตัววางทับไปเลยนะครับ กดตัวนี้ครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็คือจบนะครับ เราลองไปเปิดโปรแกรมดูนะครับ ก็โอเคครับ ใช้ได้ นี่นะครับ คือวิธีการติดตั้ง Aspire เวอร์ชัน 9.011 นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ